11 นาฬิกา 47 นาที
Ladies and gentlemen, for those who like to smoke, a smoking area.
นะครับ วันที่ 15 ตุลาคม 2568 นะครับ 11 นาฬิกา 47 นาทีนะครับ อัปเดตให้ชมฮะ นี่ครับ กำลังทยอยกันเข้ามาเลยนะฮะ กำลังทยอยกันเข้ามาที่วัดร่องขุ่นนะครับ ทุกๆ วันนะครับ ในช่วงเวลานี้นะ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะที่เป็นทัวร์จอยเดินทางมาจากเชียงใหม่นะ จะเข้ามาที่วัดร่องขุ่นในเวลานี้เลยนะครับ ไปจนถึงประมาณบ่ายโมงนะครับ วันนี้ค่อนข้างอากาศดีนะฮะ ครึ้มๆ นี่ฮะ กำลังทยอยกันเข้ามานะครับ วันนี้ดูเยอะนะครับ วันนี้ดูคนเยอะ เยอะมากเลย น่าจะเยอะกว่าเมื่อวานนะฮะ ดูนะฮะ นี่ครับ เวลาใกล้ๆ เที่ยงนะฮะ นี่ครับ บริเวณทางเข้านะฮะ ก็จะเดินกันเข้ามาเลยนะฮะ นี่ครับเป็นทางเข้า โอเคครับ ให้อัปเดตให้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ